สนับสนุนข่าวโดย ธกส.เป็นมากกว่าธนาคารเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทย เรือนจำชั่วคราวเขาระกำเป็นเรือนจำที่แยกตัวออกมาจากเรือนจำใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมให้ผู้ต้องขังที่มีความประพฤติดีและใกล้จะพ้นโทษได้มาเรียนรู้ฝึกอาชีพทั้งการเกษตรและวิชาชีพอื่นๆโดยส่วนหนึ่งสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเพื่อให้ผู้ต้องขังได้ทำงานเสมือนของจริงอีกด้วยซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัชรมหาวชิรราชธิดาที่พระราชทานแนวทางเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังในการให้ความช่วยเหลือและสร้างโอกาสสร้างความรู้และสร้างงานให้แก่ผู้ต้องขังเมื่อผู้ต้องขังพ้นโทษจะได้มีอาชีพติดตัวออกไปทำมาหากินเลี้ยงตัวเองจะได้ไม่ต้องทำผิดกฎหมายแล้วกลับมาติดคุกอีกถือเป็นการให้โอกาสและคืนคนดีให้สังคมเรือนจำชั่วคราวเขาระกำตั้งอยู่ระหว่าง2ตำบลคือตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงและตำบลวังกระแจอำเภอเมืองบนพื้นที่ 2,000 ไร่แรกเริ่มเมื่อปี 2560 ภายใต้ผู้บังคับบัญชานายอเนกทองลอยผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตราดในเวลานั้นเป็นผู้เริ่มการก่อสร้างปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวต่างๆภายในเรือนจำชั่วคราวใช้เวลาก่อสร้าง1ปี6เดือนซึ่งมีทั้งร้านอาหารร้านกาแฟและสะพานให้กำลังใจซึ่งมาจากฝีมือของผู้ต้องขังและมีไฮไลท์อยู่ที่น้ำตก19ชั้นที่พาดผ่านอยู่กลางเนินเรือนจำเขาระกำหลังจากเปิดให้บริการได้สักระยะเรือนจำชั่วคราวก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ได้รับความสนใจกับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากภายในเรือนจำชั่วคราวเขาระกำประกอบไปด้วยร้านกาแฟพร้อมสเต็กร้านอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงโดยทุกร้านในเรือนจำชั่วคราวถูกปรุงรสชาติและประกอบอาหารด้วยฝีมือผู้ต้องขังทั้งสิ้นทำให้มีราคาถูกและย่อมเยาด้านนายอนุวัฒน์สุจินพร้อมหัวหน้าเรือนจำชั่วคราวเขาระกำเปิดเผยว่าเรือนจำชั่วคราวเขาระกำได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเนื่องจากนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่มักมาเซลฟี่ถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียทำให้เป็นการโฆษณาไปในตัวโดยในช่วงวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวหรือคู่รักซึ่งในวันหยุดยาวที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเฉลี่ยวันละ 3,000 คนเลยทีเดียว
แรกเริ่มเลยเรือนจำชั่วคราวเขาระกำเนี่ยเป็น เรือนจำในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ดำเนินงานตาม แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้ได้ฝึกอาชีพถึง วิธีการปลูกผักปลอดสารพิษนะครับแล้วก็ นำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ นะครับ แต่ทีนี้เมื่อปี สัก ปีที่แล้วปี 60 นะครับ พระองค์พาท่านก็ มีดำริในการ ให้เริ่มก่อตั้งเป็นเรือนจำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเรือนจำเราก็พยายามปรับภูมิทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวนะครับแรกเริ่มโดยท่านอเนก โดยท่านอเนก ทองลอยนะครับ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตราดในสมัยนั้นเมื่อปี 60 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นท่านบุญยรักษ์บุญญาธิการนะครับ ก็มาสานต่องาน ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆบนพื้นที่ 2,000 ไร่นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็เริ่มจาก เป็นน้ำตก 19 ชั้นตรงนี้นะครับ แล้วก็สะพานกำลังใจเนี่ยโดยฝีมือผู้ต้องขังนะครับ วิชาเรียนที่เราเรียนเนี่ยก็คือ การฝึกอบรมวิชาชีพการปั้นปูน นะครับ ให้ผู้ต้องขังเนี่ยมาฝึกการทำสะพาน นะฮะเรียนรู้การปั้นปูนให้มันเป็นรูปทรงของไม้ครับ
แล้วพอหลังมี
ได้รับความสนใจจากประชาชนในจังหวัดตราดมากนะครับ แล้วเขาก็แชร์กันไปในกลุ่มไลน์ใน Facebook โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินโปรโมทเลยนะทุกคนมาเซลฟี่มาถ่ายรูปมาเช็คอิน ภาพสวยๆต่างๆเนี่ยพอเวลาที่คนออกไปแชร์เยอะๆนะครับ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะ ก็ผู้ต้องขังเขาก็ภูมิใจครับ